คุกกี้รันวิทย์ตอนปริศนาในร้านสะดวกซื้อ รู้หรือไม่ น้องๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาเราเปิดถุงขนมออกมา แต่ข้างในกลับมีขนมอยู่เพียงแค่นิดเดียว และที่เหลือล่ะ มันหายไปไหน แต่เหล่าคุกกี้มีคำตอบให้กับเรื่องนี้ เพราะถุงขนมต้องบรรจุแก๊สไนโตรเจนไว้ ไนโตรเจนเป็นแก๊สที่ไม่มีรส กลิ่น และสี และอยู่ในอากาศรอบๆตัวน้องๆถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และยังไม่ทำปฏิกิริยาออกซิเดชัน รีดักชัน กับสารใดๆทำให้ขนมไม่เหม็นหืน และยังป้องกันขนมจากแรงกระแทก และรักษาความสดใหม่ของขนมไว้ด้วย สนุกใช่ไหมล่ะ งั้นมาพบกับเรื่องราววิทย์วิทย์ที่ซุกซ่อนอยู่ในร้านสะดวกซื้อได้ใน หนังสือคุกกี้รันวิทย์ ยี่สิบห้า ตอน ปริศนาในร้านสะดวกซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทกันได้เลย